เมื่อกี้นี้ว่าพระโพธิละใช่ไหมฮะ
เจริญพร
ที่ว่าเจอทางสองแพร่ง
สองแพร่งก็คือการประกอบกับการไม่ประกอบ
การคำว่าประกอบหมายถึงว่าโยนิโสมนสิการใช่ไหมครับ
เจริญพร
คำว่าประกอบเนี่ยก็ประโยคะก็เหมือนกัน
คือท่านพระโพธิละนี้เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกอยู่แล้ว
ประโย อ๋อเป็นพระฮะ
เป็นพระที่ทรงพระไตรปิฎกอยู่แล้วท่านก็สอนลูกศิษย์ท่านเป็นพระอรหันต์เยอะแยะไป
ฮะ ฮะ
ทีนี้ ท่านเนี่ยไม่ได้บรรลุอะไรเลย ตอนหลังพระองค์ก็จะสงเคราะห์อ่ะนะเห็นพระโพธิละมาก็บอกมาแล้วเหรอโพธิละเปล่า ไปแล้วเหรอโพธิละเปล่าทักอยู่แต่อย่างนี้เรื่อยน้อยใจเอ๊ว่าเราเปล่าก็เลยอย่างเราเนี่ยมันจะกี่วันจะ เกิดมานะไปก็ไปหา คือ อ่าท่านเคยแต่สอนคนอื่นนะนะไอ้แต่จะเอามาใช้เองจริงๆมันใช้ไม่เป็นอ่ะ มันจะเอาสูตรไหนดีวะเนี่ย ก็เลยไปอยู่ในป่าไปถามพระในในวัดแห่งหนึ่งก็ไล่ถามไปเรื่อยๆจนถึงสามเณร สามเณรก็เลยจะลดมานะดูว่าอาจารย์เนี่ยหมดมานะหรือยังบอกว่าอาจารย์ลงน้ำ ท่านก็เดินไปลงน้ำเลยนะจีวรจะเปียกบอกนิมนต์ขึ้นมาเถอะท่านก็คำเดียวท่านก็ขึ้นมาสามเณรนะอายุเจ็ดขวบแต่เป็นพระอรหันต์บอก เสร็จแล้วก็บอกว่ามีจอมปลวกจอมปลวกหนึ่งมีหกรูว่างั้น มันก็ปิดห้ารูแล้วก็ ขุดเอารูสุดท้ายนะ อุดห้ารูที่เหลือ นั้นท่านก็บอกว่าท่านก็เข้าใจทันทีเลยก็คือพึงตั้งกรรมฐานเอาไว้ในมโนทวาร ตั้งกรรมฐานเอาไว้ในมโนทวาร เสร็จแล้วท่านก็พิจารณา ธรรมะอยู่พระองค์ก็ เปล่งรัศมีมาแล้วก็กล่าวคาถาบทนี้จบท่านก็เป็นพระอรหันต์ ก็คือท่านไม่เคยเอามาตรึกตามพระธรรมหรือไม่เคยเอามาใช้ในลักษณะว่าเออนี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เอามาสนใจเลยเพราะท่านก็คิดแต่จะสอนเออคนนี้ต้องรู้เรื่องนี้คนนี้น่าจะเหมาะเรื่องนี้คนนี้เนี่ยน่าจะรู้สูตรนี้อะไรเงี้ยนะก็สอนไปอย่างนั้น สมมติถ้าหากว่าผู้ที่มีความเข้าใจดีอยู่แล้วว่าการเจริญกรรมฐานจริงๆเป็นกรรมของกรรมทาง มโนทวาร เป็นกรรมที่เกิดขึ้นทางมโนทวารนั้นกรรมอันนั้นเนี่ยจะมาพิจารณาทางจักขุทวารก็ได้ เพราะว่าตัวที่ต้องการอบรมจริงๆก็คือมโนทวารวิถี ไม่ใช่ปัญจทวารวิถีตัวที่ต้องการอบรมจริงๆแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าคนเนี่ยเห็นทีละทวารอันนี้ก็อีกในหนึ่งแต่หมายความว่าถ้าผู้ที่เข้าใจพระธรรมนะ สมมติถ้าคนที่พิจารณาเรื่องทางตามากๆก็จะคิดแต่เรื่องทางตามากๆเราเราใช้คำว่าโยนิโสหรือมีสติแต่เราไม่ใช้คำว่าสตินะเรามาใช้คำว่าคิดเรื่องนี้มากๆคิดเรื่องทวารตามากๆคิดเรื่องตาคิดเรื่องสีเรื่องจักขุวิญญาณเรื่องผัสสะเรื่องเวทนาเรื่องตัณหาเรื่องอุปาทานเรื่องภพที่เกิดไหลมาจากทวารตาเป็นอย่างเดียวเนี่ย กรรมจริงๆอ่ะตัวกรรมเนี่ยเป็นมโนทวาร ตัวปฏิบัติตัวเจริญจริงๆคือมโนทวาร อ่ามโนทวารอันนั้นเนี่ย มันก็เมื่อกี้เราพูดถึงวิตกนะ แล้วแต่เราจะคิดอ่ะ เอามโนทวารนั้นมาคิดเรื่องจักขุทวารก็ได้ เอามโนทวารคิดเรื่องโสตะก็ได้ คิดเรื่องทางหูก็ได้เอามโนทวารมาคิดถึงเรื่องทางกายก็ได้ เอามโนทวารมาคิดเรื่องเล็บก็ได้ แล้วแต่จะน้อมไป อ่าวิตกแล้วแต่คิดเอาอ่ะ การเจริญความคิดลักษณะนี้บ่อยๆเป็นความ ความเจริญครับพูดอีกในหนึ่งนะ อ่าถ้าเราคิดเรื่องเมตตา โทสะไม่เกิด ถ้าคิดเรื่องโทสะเมตตาไม่เกิด จะเอาไงคะนี้ บอกไม่คิดได้ไหม ไม่ได้มันต้องคิดอยู่แล้วถ้าคิดเรื่อง พยาบาทวิตกอัพยาปาทะหรือเมตตาไม่เกิด ถ้าคิดเมตตาพยาบาทไม่เกิดเพราะถ้าตรึก สิ่งใดๆมาก ฝ่ายหนึ่งจะหมดไป ตรงนี้วิตกนั้นๆจะเกิดขึ้นมากในทเวทาวิตกะสูตรอะ แล้วแต่จะตรึกถ้าตรึกอันใดอันหนึ่งมาก อีกอย่างก็ไม่เกิด เพราะถ้ารู้จักทางสองแพร่งคือคือการตรึกการใส่ใจการเพ่งมากๆอันนั้นแหละคือข้อปฏิบัติเพราะว่าข้อปฏิบัติคือ ศีลสิกขา จิตสิกขาและปัญญาสิกขา ในการคิดอย่างนั้นเนี่ยคิดอย่างไรเป็นศีล คิดอย่างไรเป็นสมาธิคิดอย่างไรเป็นปัญญาคิดเป็นศีลนั้นต้องเป็นไปกับจตุปริสุทธิศีล ถ้าคิดเป็นสมาธิคิดอย่างไรจึงจะเป็นเมตตา ถ้าคิดเป็นวิปัสสนาคิดยังไงจึงจะเป็นปริญญาสาม ถ้าเราเรียนแบบเอาไปคิดต่อนะกับเรียนแล้วมาเฉพาะฟังเอาบุญในห้องก็จะต่างกันเยอะเลย อ่าสังเกตดูจากชีวิตของธรรมะเองนะถ้าอ่านหนังสือแบบอ่านเออให้มันผ่านๆไปนะ กับอ่านจะเอาไปคิดตามเนี่ย ห่างกันมาก ถ้าอ่านแบบจะเราจะอ่านเอาไปคิดไปตรึกตามนะมันจะสนใจเกือบทุกคำอยู่ในนั้นหมดเลย ไม่รีบด้วย แกะทุกคำ แล้วมันจะแกะมาข้างบนกับข้างล่างมันสัมพันธ์กันอย่างไร นะจะสนใจหมดเลย แต่ถ้าหากว่าอ่านให้มันผ่านนะโอ้วันนี้จะเอาร้อยหน้านี่มันก็ไปเหมือนกัน มันก็ได้เหมือนกันร้อยหน้าแต่ก็จำไม่ได้สักอย่าง ฉะนั้นแต่ก็ต้องเลือกเอาทั้งสองอย่างนั่นแหละก็ศึกษาทั้งสองอย่างเพราะบางอย่างนะบางสูตรเราอ่านไม่เข้าใจเลยไปนั่งแกะทุกคำนะ เดี๋ยวก็เบื่อแล้วมันก็ต้องอ่านให้ผ่านไปก่อนครั้งสองครั้งสามครั้งจึงจะเข้าใจ วิตกนั้นมีเจตนาเกิดร่วมด้วยใช่ไหม เจตนาตัวนั้นเป็นตัวกรรม นี่โดยกรรมปัจจัย แต่ตัวอกุศลทั้งหมดเนี่ยนะปกตูที่ไม่ดีแล้ว ตัวมันเองเป็นตัวที่ไม่ดีมันเป็นไฟชนิดหนึ่งเหมือนกัน ราคะคินาโทสะคินาโมหคินาไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะแล้วในขณะเดียวกันนะมันเป็นอุปนิสัยให้ชวนะต่อๆไปโดย ปกตูปนิสยปัจจัย แล้วคนที่สะสมความคิดอันนี้บ่อยๆเข้าไปที่ไหนมันจะชำนาญในความคิดลักษณะนี้ เป็นผู้ที่ชำนาญในความคิดแบบนั้น ถ้าลองฝึกสมมตินะไม่ไม่ได้แนะนำเพียงแต่ลองคิดดูนะ ลองฝึกบองแบงไปเรื่อยๆนะฝึกงี่เง่า ขี้โกรธใครทำอะไรเนี่ยขัดหูขัดตาไปหมดเลยนะ ไม่เกินเจ็ดวันชำนาญเรื่องนี้เลย มองหาความเลวของคนเอาสิ ไอ้โน่นก็ไม่ดีอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ตรงนั้นก็เลวเหลือทนตรงนั้นก็ไม่ดีอ่ะนะตำหนิให้หมดเลยนะ ไม่เกินเจ็ดวันเสร็จแล้วจะอยู่กับใครในไม่ได้เลยในโลกนี้ บอกมีแต่คนเลวหมดเลยหาคนดีไม่ได้แม้แต่คนเดียวดีอยู่คนเดียวคือคนคิด เพราะอกุศลพวกนี้นะจึงมีโทษมากมายมหาศาลโดยอุปนิสัยปัจจัย แล้วในขณะเดียวกันนะ ตัวนี้มันยังไปเป็นปกตูปนิสยปัจจัยแก่คนอื่นๆด้วย นั่งอยู่ตรงนี้นะคนที่โกรธนั่งอยู่ตรงนี้ตรงเดียวแค่นั้นแหละคนอื่นเนี่ยง้อยหมดเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าคนบางคนนะ หลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดคนบางคนวางเฉยแล้วก็หลีกห่าง เพราะในตรงนี้นะเราต้องศึกษากรรมสกตาให้ชัดเจนที่สุด ถ้าเราโกรธใครบาป ใครมีโทษ ใครจะไปนรก ไม่ต้องมีใครมาแช่งนรกถ้าปล่อยความคิดแบบนี้เกิดบ่อยๆนะ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเรามี นึกถึงพระธรรมบ่อยๆนะว่าความโกรธอันนี้หรืออกุศลเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเบียดเบียนตน ว่าเรานี่ทุกข์แน่นอนสองเบียดเบียนผู้อื่น สาม เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย และเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เป็นไปเพื่อความเสียหายแห่งปัญญาไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานอะไร เป็นไปเพื่อตกต่ำทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นอกุศลนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าน่ารังเกียจโดยถ่ายเดียวเพราะฉะนั้นอกุศลเนี่ยพระองค์ไม่มีที่ไหนยกย่องอกุศลเลย อ่าข้อความในภิกขุณีสูตรอังคุตรนิกายจตุกานิบาต ที่กล่าวยกย่องกิเลสบางอย่างนิดหน่อย แต่ว่ามีน้อยมากเช่นอาศัยตัณหาละตัณหาอาศัยมานะละมานะ ตรงนี้แค่บอกว่าเอออาศัยตัณหาละตัณหาตัณหานั้นมีโทษไหมมี ให้ผลนำเกิดไหมไม่ให้ผลนำเกิดควรเจริญไหมควรเจริญ ไม่ให้ผลนำเกิด แต่ให้ผลไหมให้แต่ให้ในประวัติการถามว่าควรเจริญไหมตัณหาประเภทนี้ควรเจริญ ตัณหาว่ายังไง อุ้ยคนโน้นเขาได้เจโตวิมุตติได้ปัญญาวิมุตติได้เป็นพระอรหันต์เราต้องเอาอรหันต์ให้ได้เขาบอกไอ้ความคิดอย่างนี้ควรเจริญถึงกับเป็นตัณหาก็ควรเจริญ อ่าตรงนี้อรรถกถาท่านอธิบายอย่างนั้นในมโนรถบุรณีอังคุตรนิกายจตุกานิบาตภิกขุณีสูตร มากล่าวถึงปัญญาของพระผู้มีพระภาคต่อนะ ชวนะปัญญา ชวนะปัญญาเมื่อวานกล่าวถึงว่า ชวนะปัญญาก็คือ รูปอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันมีในภายในมีในภายนอกหยาบละเอียดเลวหรือประณีตรูปใดอยู่ไกลหรือใกล้รูปนั้นทั้งหมด ย่อมแล่นไปโดยเร็วโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตาอันนี้ก็หนึ่งชวนะปัญญา หรือว่าเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน ภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวหรือประณีตไกลหรือใกล้ ก็แล่นไปโดยความเป็นของ ไม่เที่ยงปัญญาเนี่ยแล่นไปเร็วโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น อนัตตา แล่นไปในเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะ เราถนัดทวารไหนดี ถ้าบอกวิญญาณมีหกใช่ไหม วิญญาณหก จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณและ มโนวิญญาณ สัญญาเท่าไหร่ สัญญาหก ถ้าวิญญาณเขาเรียกว่าจักขุวิญญาณเออเป็นวิญญาณที่อาศัยจักขุถ้าสัญญาเขาเรียกรูปสัญญา ก็เกิดที่เดียวกันนั่นแหละ เอาอารมณ์มาเป็นชื่อ ถ้าเวทนาเกิดขึ้นตรงนั้นเขาเรียกว่าเวทนาที่เกิดจากจักขุสัมผัสชาเวทนา เช่นนะอย่างในจักขุวิญญาณเกิดขึ้น จักขุวิญญาณเกิดขึ้นประกอบไปด้วยผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาและชีวิตินทรีย์ วิญญาณเรียกว่าจักขุวิญญาณ ผัสสะเรียกจักขุสัมผัสเวทนาเรียกว่าจักขุสัมผัสชาเวทนาสัญญาตรงนั้นเรียกว่ารูปสัญญาเจตนาเรียกว่ารูปสัญเจตนา ก็ที่เดียวนั่นแหละ วิญญาณเหล่านี้นะจักขุวิญญาณ เป็นอดีตไหม ก็คือจักขุวิญญาณที่ผ่านไปแล้วเป็น อดีตจักขุวิญญาณข้างหน้าเป็น อนาคตกำลังเห็นเป็น ปัจจุบันเราเห็นอยู่คนเดียวใช่ไหม อ่าแสดงว่ามีภายนอกด้วย คนอื่นเขาก็เห็นนั่นเรานั่นแหละ เพราะภายในภายนอก หยาบละเอียด เลวประณีตคำว่าหยาบละเอียดนี่เมื่อเทียบกับ อย่างอื่นนะ สมมติถ้าจักขุวิญญาณที่เป็นอกุศลวิบากก็หยาบกว่าที่เป็นกุศลวิบากอันหยาบละเอียดต่างกัน อกุศลวิบากใกล้ต่ออกุศลวิบาก อกุศลวิบากกับกุศลวิบากไกลกันอย่างเงี้ยแล้วก็เทียบเคียงทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งหยาบละเอียดเลวประณีต สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง อ่าไม่เที่ยงก็คือ มีแล้วก็หามีไม่มีแล้วก็หมดไปแต่เราต้องไม่ลืมนะว่าจักขุวิญญาณเกิดโดยประการใด ปัจจัยที่ทำให้เกิดจักขุวิญญาณคืออะไรบ้าง ถ้าหากว่าผู้ใดกล่าวบอกเออจักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนั่นแหละ ก็ถ้านั่งดูชั่วโมงหนึ่งมันก็เกิดชั่วโมงเคยนั่งดูหนังไหม ดูโหเป็นชั่วโมงชั่วโมงกระพริบตาไม่กี่ครั้งเองนะก็ดูอยู่จักขุวิญญาณสืบเนื่องตลอดนะลองไฟดับดูสิโอ้โห เรื่องใหญ่เลย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่กล่าวว่าการพิจารณานั้นเดี๋ยวมันก็ดับเอง แต่พิจารณาเรื่องเหตุเรื่องปัจจัยของ จักขุวิญญาณนั้นมากๆใช่ไหมอย่างเมื่อกี้กล่าวถึงเรื่องวิตกพระองค์น่าจะบอกว่าโอ้วิตกอุปาทะฐีติภังคะดับ ไม่กล่าวนะแต่ว่าวิตกนั้นจะดับโดยการพิจารณา พิจารณาว่า มีโทษเมื่อเราพิจารณาว่าเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนวิตกนั้นก็ดับไปคือระงับไปพิจารณาว่าวิตกอันนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นวิตกนี้ก็ระงับไป พิจารณาว่าวิตกนี้เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายวิตกอันนั้นก็ระงับไปแสดงว่าระงับวิตกด้วยการพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะละพวกนิวรณ์เป็นต้นละด้วยตทังคประหารละด้วยวิคัมพนะประหารท่านไม่ค่อยกล่าวว่าโอ้มันเกิดดับ ท่านไม่ค่อยกล่าวลักษณะนี้
ถ้าพูดถึงว่าจะพิจารณาจักขุวิญญาณนี่นะครับ สมมติว่า ดูทีวีนี่นะท่านบอกว่า
เจริญพร
มันก็จักขุวิญญาณมันก็เกิดดับนั่นแหละแต่ว่ามันสืบต่อกันในลักษณะที่เป็นสันตติใช่ไหมครับ
เจริญพร
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ การที่จะ อืมมัน สันตติหมายความว่าระยะเวลาให้เราพิจารณาเนี่ยนะหรือว่าให้เป็นอารมณ์เราเนี่ย ไม่ใช่ไอ้เกิดดับเกิดดับเกิดดับเล็กๆๆๆๆงั้นใช่ไหมไม่ใช่อุปาทฐิติภังคะใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ เจริญพรไม่ใช่
แต่ว่าถ้าอำนาจอะไรก็แล้วแต่ทำให้อารมณ์นั้นยังมีสืบต่อไปเรื่อยๆนี่เป็นอารมณ์ของการเจริญใช่ไหมครับ
เจริญพรเพราะฉะนั้นในตรงนี้เราต้องสังเกตทั้งปัจจัยของจักขุวิญญาณนะถ้าจะเอาจริงในเรื่องของจักขุวิญญาณต้องเรื่องของสี ทำไมเราต้องเห็นอย่างนี้บ่อย จิตเห็นจึงเกิดขึ้น ใช่ไหมเพราะสีนั้นมี ถ้าปัจจัยของสีที่จะมีอยู่อย่างนี้พันปีก็อยู่อย่างนี้พันปีทีนี้ตาเราอ่ะปัจจัยของตา ปัจจัยของตาสมบูรณ์ไหม อ่าแล้วแสงสว่างพอไหมถ้าจะดูบางอย่างนี่ต้องอาศัยแสงสว่างถ้าดูไกลๆบางอย่างดูภาพบางอย่างต้องอาศัยแสงสว่างถ้าแสงสว่างมากชัดมาก แสงสว่างน้อยชัดน้อย สังเกตดูเวลาไปเดินที่ที่เดินอ่ะนะที่เดินเข้ากุฏิ ก็กลายเป็นที่เดิน ออกกำลังกายไปด้วย สังเกตดูเอ๊ะก็พื้นปูนอยู่นั่นแหละวันไหนแดดจ้าๆนะโอ้โหมองพื้นปูนเนี่ยแสงเนี่ยจ้าเลย บางทีนะสลัวสลัวเนี่ยมันออกมากลางคืนนี่สลัวสลัวเลยเห็นชัดว่าอานุภาพของ แสงสว่างนั้นมีมากมายมหาศาลที่อื่นๆก็จะ เหมือนกันอย่างในในห้องเราหรือที่ไหนก็ตามตรงนี้ก็เหมือนลองปิดไฟดูว่า ถ้าปิดไฟปั๊บเนี่ย การเห็นจะไม่เกิดเลย การเห็นบางอย่างนะ จะไม่เกิดเลยเพราะว่านี่ก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งของจักขุวิญญาณ
แม้แต่จักขุภาษาทะถ้าหากว่า ตาได้รับอาหารไม่ดีเนี่ยอาหารและปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดดู
ต้องต้องต้องพักสายตาต้องรีบหลับตาเจนพานเจนพาน
ต้องพักสายตาใช่ไหมฮะ เพราะเราจะเห็นว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งสิ้น
เจนพานเพราะฉะนั้นตาก็เกิดด้วยปัจจัยสีก็ด้วยปัจจัยแสงสว่างก็ด้วยปัจจัย แล้วมนสิการเนี่ยเป็นตัวสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตเห็นเกิดถ้าไม่มนสิการนะ คล้ายๆกับว่าเออลืมตาเนี่ยนะใครเอามือยังไม่เห็นเลย เอามือมาปัดข้างหน้ายังไม่เห็นเลยเอ๊ะ หลับหรือยังไม่รู้ ก็เหมือนบางคนเคยเห็นนะ หลับลืมตา เอ๊ะแปลกใจหลับได้ยังไงมันก็ลืมตาอยู่นั่นแต่ก็หลับนะกรนด้วย เออบางคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยลืมตาแป๊วนั่นแหละแต่หลับไปแล้ว แต่ว่าจิตเห็นเนี่ยนะส่วนหนึ่งทำไมคนจึงเห็นไม่เหมือนกัน นั่นแหละกรรมแตกต่างกัน นั่นมาจากกรรมที่แตกต่างกัน การเห็นเหล่านี้เนี่ยนะถ้าไม่มีกรรมสกตาเข้ามาด้วยจะไม่เกิดประโยชน์นะ อันความชัดเจนในเรื่องกรรมสกตามากๆขึ้นเพราะถ้าเข้าใจกรรมสกตามากขึ้นเราจะไม่ปล่อยให้จิตที่คิดเรื่องนี้เนี่ยเป็นอกุศลวิตกได้ง่ายๆเราจะไม่ปล่อยให้สภาพจิตเนี่ยเป็นอกุศลเพราะมันจะเห็นโทษนี่ ถ้าเราปล่อยให้ความคิดอันนี้เป็นอกุศลเนี่ยมีโทษไหม เมื่อมีโทษเนี่ยใครจะไปรับผลนะคะนี้ ท่านทั้งหลายถ้าท่านกลัวต่อทุกข์ท่านจะได้ทำชั่วมา ถ้าท่านทำชั่วนะอยู่บนท้องฟ้ามหาสมุทรอยู่ท่ามกลางทะเลอยู่บนอากาศก็ไม่พ้นจากความทุกข์ฉะนั้น ถ้าหากว่าเราปล่อยให้จิตเป็นบาป เป็นไปกับอารมณ์เหล่านี้เรานั่นแหละคือศัตรูของเราเอง ไม่มีใครในโลกนี้ทำทุกข์ให้กับเราได้ นอกจากจิตอันนี้มันโลกเป็นไปตามธรรมชาติอย่างหนึ่งคือจิตอันนั้น พอเราเห็นโทษของการปล่อยให้จิตเป็นบาปเป็นอกุศลมากๆก็จะเจริญ สัมมาประธานเป็นต้น เจริญสัมมาประธานโอ้นี่เราปล่อยชีวิตให้แต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยผ่านไปได้ยังไง ใช่ไหมสมมติว่าเอ๊ะ เราจะมานั่งกับพริบตาเป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยที่ไม่พิจารณานี้เลยเหรอ มันก็เห็นตลอดใช่ไหม การเห็นเนี่ยมีเฉพาะจักขุวิญญาณใช่ไหม จิตอื่นๆรู้ตามไหม จิตอื่นๆรู้ตามจักขุวิญญาณไหม
มีมโนทวาร
สัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะชาวนะมโนทวารวิถีก็เป็นจิตที่รู้ตาม จักขุวิญญาณอีกนั่นแหละ อันนั้นเป็นชาวนะ อันนั้นเป็นชาวนะเราจะปล่อยตามยถากรรมไหมความคิดเรา มันจะไปตามยถากรรมจริงๆนะ กรรมไหนอะคันนี้ เจนพรเพราะฉะนั้น อริยมรรคมีองค์แปดนะ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ที่ชาวนะนั่นแหละเพราะถ้าหากว่าผู้ที่เห็นคุณค่าปั๊บจะเห็นทันทีเลยว่า สีควรกำหนดรู้ควรพิจารณา จิตเห็นควรพิจารณาจักขุวัตถุควรพิจารณาเรื่องกรรมที่เป็นปัจจัยก็ควรพิจารณาแสงสว่างก็ควร พิจารณาจิตที่รับอารมณ์ต่อจาก จักขุวิญญาณก็ควรพิจารณาหรือปริญญานั่นเองแต่กุศลจิตอันนั้นควรเจริญ กุศลจิตขณะนั้นเนี่ยควรเจริญเพื่อมารอบรู้สิ่งเหล่านี้ เสร็จแล้วกุศลจิตอันนั้นเป็นโลกิยมรรค ตั้งแต่การเพ่งลักษณะนี้บ่อยๆเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นอย่างถึงกรรมและผลของกรรมเราจะไม่ปล่อยให้ความคิดเราไหลไปเรื่อยเฉยเลย เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตของเราแต่ละขณะแต่ละขณะ สมมติถ้าเรานั่งรถโอ้ระยะทางหนึ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ย โอ้นี่เราจะไม่ปล่อยไอ้จิตเห็นให้ไปเห็นสเปะสปะปล่อยความคิดให้เห็นสเปะสปะเลยหรือ พวงมาลัยลองหมุนสเปะสปะดูสิ ความคิดนะมันมีโทษร้ายแรงกว่าปล่อยพวงมาลัยสเปะสปะอีกแต่สัตว์ทั้งหลายไม่คำนึงคือไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาระไม่ใช่สาระ ถ้าหากว่าเราไม่ตื่นตัวนะการพิจารณานี้เนี่ยธรรมะที่ที่อาตมาประทับใจคำหนึ่งก็คือตื่นตัวมาก มันไม่ใช่เคลิ้มไม่ใช่หลับไหลไม่ใช่ไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะเบอร์ก็ไม่ใช่ ตื่นตัวมากเลย คือคือสังเกตดูนะคือ มันที่ผ่านมามันไปนั่งสับประงกมันเยอะอ่ะ เอ๊ะมันพิจารณาอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นเรื่องของการตื่นตัวในการพินิจนะนี่ยกทวารตามาหูก็เหมือนกัน จมูกลิ้นทวารกายเหมือนกัน มันต้องตื่นตัวมาก ในการตื่นตัวนั้นเรียกว่าชาคริยานุโยค นั้นต้องตื่นตัวแล้วการตื่นตัวนั้นถ้าเราสามารถที่จะ ถ้ามันมันไม่ตื่นทำไง ถ้ามันอยากหลับอ่ะทำไงคือหมายความว่ามันเบื่อแล้วโอ้มันสังเวควัตถุต้องดึงเข้ามา